สวัสดีครับ อยู่กับผมมาริสแล้วก็ Ninja Gaiden สอง Black เป็นไกด์เทคนิคการเล่นนะครับผมก็ Ninja Gaiden เนี่ยมันเป็นหนึ่งในเกมที่ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับผมแล้วก็ผมเล่นจบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลยเอาพวกเทคนิคหรือว่าแนวทางการเล่นเนี่ยมาแชร์ให้ท่านผู้ชมที่อาจจะสนใจเล่นนะครับผมหรือว่ากำลังเล่นอยู่เนี่ยเพื่อให้มันสนุกมากขึ้นหรือว่าให้มันง่ายขึ้นนะครับมีเทคนิคอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ Ninja Gaiden เนี่ยเป็นเกมแอคชั่นที่ค่อนข้างแตกต่างจากเกมอื่นพอสมควรนะครับการมีแบบมุมมองหรือว่าการเคลื่อนที่เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญกับการเล่นมากๆเลยนะครับและนี่คือริวฮายาบุสะนะครับผมนินจาสุดเทพโคตรมหาเทพนะครับแต่ว่าจุดอ่อนของเขาที่เป็นบอสลับบอสใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือมุมกล้องนั่นเองครับคือระหว่างการเล่นเนี่ยถ้าเกิดเราหาศัตรูไม่เจอนะครับหรือว่าเราเจอกับมุมอับบางทีไปซูมกำแพงอะไรอย่างเงี้ยให้เรากดปุ่ม Center Camera หรือว่าปุ่ม อาร์ หนึ่ง นะครับกล้องมันก็จะไปจับเอาศัตรูที่เราอยู่ใกล้ที่สุดแทนนั่นเองครับในกรณีที่เจอบอสสองตัวนะครับเรากดปุ่ม Center Camera เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีบอสเช่นกันนะครับผมแนะนำว่าให้เราลองฝึกเวลาเรากระโดดไปมาหรือว่ากำลังหาพื้นที่ว่างอยู่นะครับให้เรากดปุ่ม Center Camera หรือว่าหมุนกล้องไปมาระหว่างการหลบหนีด้วยนะครับจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะส่วนกล้องเนี่ยเราปรับความเร็วได้นะครับใน Setting ปรับให้เป็นเต็มสิบไปเลยครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้มันจะมีมุมกล้องที่แย่นะครับแต่ว่าการหาศัตรูอะเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องหมุนหามุมกล้องตลอดไปนะครับเพราะว่าริวเนี่ยมันมีตัวช่วยก็คือดาวกระจายครับดาวกระจายเนี่ยริวจะขว้างไปหาศัตรูตลอดนะครับผมถ้าเกิดเราเจอศัตรูที่มันแอบอยู่ตามมุมกล้องหรือว่าเราหาศัตรูไม่เจอเราโดดขว้างดาวกระจายนะครับผมไปหาศัตรูเลยก็ได้ครับก็คือนอกจากเราจะหาศัตรูเจอเนี่ยมันยังเป็นการทำให้ศัตรูอ่ะมันชะงักนะครับระหว่างเราหนีเราก็ขว้างดาวกระจายไปด้วยนะครับผมรู้ตำแหน่งแล้วก็เราจะได้เข้าทำมันง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นปกติแล้วผมชอบใช้ดาวกระจายแบบขว้างทีละดอกแถบๆแบบนี้ก่อนจะเข้าทำนะครับผมอ่าศัตรูมันจะชะงักใช่ไหมฮะเราจะได้มีจังหวะ เข้าหาศัตรูได้แบบปลอดภัย safe ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างที่หลายคนอาจจะลืมไปนะครับผมก็คือว่าริวเนี่ยมี Wind Run นะครับกดฟันเบากับกระโดดพร้อมกันแบบนี้นะครับจะเป็นการโดดสีฟ้าๆซึ่งไอ้ Wind Run เนี่ยมันจะเป็นการกระโดดเข้าหาศัตรูแบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปแบบบังคับทิศทางเลยนะครับผมมันดีมากๆนะครับบางทีเราหาศัตรูไม่เจอหรือว่ามุมกล้องเราไม่ดีเนี่ยเรากด Wind Run ปุ๊บแล้วก็ Flying Swallow หรือว่าโดดฟันตามไปได้โดยที่เราไม่ต้องแบบบังคับทิศทางหรือว่าหาศัตรูให้เจอนะครับ เรื่องต่อมาจะพูดถึงการบล็อกครับผมก็คือว่าเกมนี้ให้เราพยายามตั้งการ์ดตลอดเวลานะครับไม่ว่าเราจะยืนเฉยๆหรือว่าหลังจาก dash โดดหรือว่าหลังจากที่เราคอมโบระหว่างแอนิเมชันต่างๆนะครับเพื่อให้เพิ่มโอกาสที่เราจะบล็อกศัตรูได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเกมนี้ศัตรูมันโจมตีแบบโคตรถี่นะครับตีบ่อยมากๆแต่ว่าอย่าลืมถ้าเกิดเราบล็อก นานเกินไปเนี่ยเราอาจจะโดนจับทุ่มได้นะครับ ก็พยายามเคลื่อนที่แล้วก็บล็อกไปด้วยตลอดเวลาครับผม ก็คือว่าการเคลื่อนที่ไปมาระหว่างต่อสู้หรือว่าการเดินไปไหนมาไหนนะครับผมให้เราฝึกการบล็อก dash โดดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าริวจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าปกติ คือเร็วกว่าการวิ่งธรรมดานะครับผม และการกดบล็อกค้างนะครับผมมันจะทำให้ลูก essence หรือว่าไอ้เหลืองๆที่มันลอยๆเนี่ยไม่ดูดเข้าตัวริวทันทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันทำไปเพื่ออะไรใน part หลังๆแล้วกันครับ ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยโจมตีเราจังหวะบล็อกนะครับพอมีเสียงเก้งขึ้นมาให้เราทำการ dash ออกมาเลยครับผมริวจะมีแอนิเมชันเป็น dash สีฟ้าๆแบบนี้นะครับจะ dash ออกมาได้เร็วขึ้น แล้วก็จะเป็นอมตะแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโดนศัตรูโจมตีหรือว่าบอสโจมตีมารัวๆนะให้กะจังหวะพอมันตีมาปุ๊บก็ให้ dash ออก dash ออกแบบนี้ก็จะทำให้เรารอดออกมาโจมตีศัตรูต่อได้ง่ายขึ้นครับริวเนี่ยเขาจะบล็อกได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบาซูก้าหรือว่าโดนปักมีดระเบิดใส่ตัวก็ให้กะจังหวะระเบิดแล้วก็ dash ออกมาได้ทุกอย่างนะครับผมแต่ว่าการบล็อกปกติเนี่ยมันจะมีการโจมตีจากศัตรูที่เป็นการโจมตีแบบหนักๆนะครับผมมันจะทำให้ริวเนี่ยผงะออกมาแบบนี้นะครับทำให้การ์ดแตกและจะโดนโจมตีได้นะครับผมมันมีเทคนิคอันนึงที่ช่วยเรื่องนี้ได้นะครับผมก็คือว่าพอริวเขาผงะออกมาหรือว่าการ์ดแตกนะครับให้เราปล่อยปุ่มป้องกันหรือปุ่มบล็อกและกดต่อมาทันทีนะครับตามจังหวะที่ศัตรูโจมตีปุ๊บริวก็จะกลับมาตั้งการ์ดต่อได้นะครับผมแล้วก็บล็อกเหมือนกับอารมณ์เซคิโร่อะไรอย่างนี้เลยคือริวจะยืนทนต่อบล็อกต่อได้นะครับมันมีประโยชน์ยังไงก็คือว่ามันจะมีบอสบางตัวที่เราอาจจะบล็อกหลบไม่ได้นะครับให้เรายืนชนกับมันเลยครับให้กะจังหวะบล็อกปล่อยปุ่มบล็อกและกดปุ่มบล็อกต่อทันทีนะครับตามจังหวะการฟันอ่าเห็นไหมครับริวก็จะแบบทนทานต่อได้ แล้วถ้าเกิดเราโดนจับทุ่มล่ะเพราะว่าศัตรูเกมนี้ถ้าเกิดเรายืนบล็อกต่อหน้าเขานะครับผมมันจับทุ่มเราแน่นอนฮะเพราะว่า เอ ไอ อ่ะมันฉลาดนะครับผมยิ่งเป็นศัตรูที่มันแขนขาขาดแล้วเนี่ยมันยิ่งอยากจะจับเราทุ่มระเบิดตัวเองแน่นอนครับก็ให้เรากดปุ่มแบบรัวๆนะครับโยกอนาล็อกหรือว่ากดปุ่มกระโดดกดฟันอย่างเงี้ยรัวๆเลยนะครับยิ่งเราโดนจับและกดเร็วเท่าไหร่นะครับผมเราจะมีโอกาสรอดมากขึ้นเท่านั้นถ้าเกิดโดนจับปุ๊บยังปล่อยจอยอยู่อย่างเงี้ยโดนแน่นอนครับ ทีนี้มาดูการเคาน์เตอร์บ้างนะครับถ้าเกิดศัตรูโจมตีมามันดังแก๊งเหมือนเดิมนะแต่คราวนี้เรากดฟันเบาหรือว่ากดฟันหนักนะครับริวจะมีการออกท่าเคาน์เตอร์สวนศัตรูกลับไปนะครับผมจังหวะมันค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าท่านี้ค่อนข้างดีถ้าเกิดเรารู้จังหวะที่มันตีมาเนี่ยกดทันทีเลยนะครับผมก็จะเคาน์เตอร์กลับไปได้โดยเฉพาะบอสเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับบอสบางตัวโดนเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะ stun เลยนะครับแล้วก็เราจะทำ loop combo สู้กับบอสได้ง่ายขึ้นกว่าปกตินะครับผมก็ถ้าเกิดติดบอสตัวไหนนะครับให้ลองหาจังหวะท่าที่มันดูจะเคาน์เตอร์ง่ายๆเนี่ยลองกดเคาน์เตอร์ดูครับและการเคาน์เตอร์เนี่ยมันเคาน์เตอร์ท่าจับได้ด้วยนะครับถ้าเกิดเรากดถูกจังหวะนะ เรื่องการเคลื่อนที่เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมทีนี้มาดูเรื่องของคอมโบกับการเข้าทำบ้างนะครับคือริวเนี่ยจะมีท่าฟันสองแบบก็คือฟันเบากับฟันหนักใช่ไหมครับ ปกติแล้วท่าฟันเบาอ่ะถ้าสังเกตนะครับผมมันจะทำให้ศัตรูอ่ะแขนขาขาดได้ค่อนข้างดีกว่าท่าฟันหนักนะครับท่าฟันหนักเนี่ยจะมี damage ที่แรงกว่านะครับเหมาะสำหรับการเอาไปฟันกับบอสนะครับเพราะว่ามัน damage แรงใช่ไหมแต่ว่ามันก็สามารถที่จะทำให้แขนขาขาดได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องผสมผสานกันไปแล้วกันนะ ซึ่งคอมโบปกติอะอาวุธแต่ละอย่างมันจะมีคอมโบที่เยอะมากๆนะครับเรากดเข้าไปดูที่เมนูกดสามเหลี่ยมนะครับกดเทคนิคดูเนี่ยเห็นว่าคอมโบมันเยอะมากนะครับผมซึ่งเราควรที่จะหาคอมโบที่มันสั้นๆมากกว่านะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าศัตรูอะมันมากันเยอะมากนะครับผมการที่เราคอมโบยิ่งนานเนี่ย โอกาสที่เราโดนฟันน่ะมันยิ่งเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคอมโบหากินง่ายๆของริวนะครับผมก็คืออิซุนะ drop ครับผมฟันเบาฟันหนักฟันเบาสามทีแล้วก็ฟันหนักนะครับผมจะเป็นการทุ่มลงพื้นนี่คือคอมโบหากินเหมือนกับฮาโดเคนของริวใน Street Fighter นะ damage แรงมากนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าเราอยู่บนกลางอากาศใช่ไหมครับผมส่วนคอมโบอื่นๆล่ะอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยมันมีคอมโบไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคอมโบหลักๆเนี่ยจะเป็นพวกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเป็นเบื้องต้นนะครับผมโดยเฉพาะดาบแรกเนี่ยคอมโบฟันเบาฟันเบาฟันหนักอย่างเงี้ยครับผมเป็นท่าที่ดีมาก damage แรงมากแล้วก็ตัดศัตรูได้ดีมากๆนะครับส่วนอาวุธอื่นเนี่ยลองสังเกตดูนะครับว่าคอมโบตรงช่วงไหนที่มันตัดศัตรูได้ดีๆนะครับผมหรือว่ามันทำ damage ได้ดีๆเนี่ยก็ลองเอามาใช้นะครับผมคงไม่ได้อธิบายครบในวิดีโอนี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะนานเกินไปครับแล้วทีนี้ระหว่างที่เราใช้คอมโบนะครับไม่ว่าจะเป็นอิซุนะ drop หรือว่าคอมโบอะไรก็ตามนะครับรวมไปถึงการปิดชีพศัตรูด้วยเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันของริวที่กำลังฟื้นตัวขึ้นมาจังหวะนี้เราอาจจะโดนโจมตีได้นะครับผมให้ทุกคนลองใช้ชูริเคนหรือว่าปาดาวกระจายใส่ไปในคอมโบด้วยนะครับมันจะทำให้เป็นการ cancel animation อ่าก็คือว่าเราจะทำคอมโบได้อย่างต่อเนื่องนะครับฟัน cancel ฟัน cancel เราจะได้แบบไม่มี lag ระหว่างการทำคอมโบที่มากนักนะครับตัวอย่างนะครับอย่างตัวนี้มันแขนขาขาดใช่ไหมผมปิดชีพมันปุ๊บ เสร็จแล้วดาวกระจายครับแล้วก็เข้าทำต่อไปเห็นไหมครับเราจะฟื้นตัวขึ้นมาเร็วมากแล้วก็มีจังหวะขัดจังหวะศัตรูด้วยแล้วก็เข้าทำศัตรูต่อไปได้เร็วขึ้นด้วยนะครับแล้วก็คอมโบอย่างเช่นเบาเบาหนักของดาบไอ้ Dragon Sword เนี่ยถ้าเกิดเราดาวกระจาย cancel animation นะครับผมศัตรูเนี่ยจะหนีจากคอมโบยากมากนะครับแทบจะ stun lock ศัตรูได้เลยครับอ่าลองฝึกดูนะครับผม ต่อมาเรารู้วิธีการฟันแล้วใช่ไหมครับผมทีนี้การเข้าหาศัตรูล่ะเราจะทำยังไงนะครับเกมนี้เนี่ยเราเป็นนินจานะครับเราไม่ใช่แบบพี่เครโทสหรือว่าดันเต้ที่จะแบบเดินเท่ๆเข้าไปฟันได้นะครับศัตรูมันพร้อมสวนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการจะเข้าทำแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องทำให้ศัตรูมันชะงักก่อนครับถ้าถามว่ามันจำเป็นไหมนะครับต้องตอบว่ามันไม่จำเป็นก็ได้นะครับถ้าเกิดมีเวลาทำอ่ะมันก็ดีมันก็ปลอดภัยดีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะศัตรูแม่งมากันโคตรเร็วนะครับเราอาจจะไม่มีเวลาคิดก็ได้แต่เอาเป็นว่ารู้ไว้ก่อนก็ดีครับ วิธีที่หนึ่งอย่างที่รู้กันนะครับการขว้างดาวกระจายอ่ะอันนี้พูดบ่อยแล้วนะครับขว้างดาวกระจายเช็คก่อนนะฮะว่ามันอยู่กับที่หรือยังเสร็จแล้วใช้ Wind Run นะครับเพื่อที่จะพุ่งเข้าหาศัตรูแล้วก็ Flying Swallow หรือว่ากดฟันหนักอ่ามันจะพุ่งเข้าหาอย่างนี้นะครับแล้วก็จัดการศัตรูซะ แล้วถ้าเป็นศัตรูตัวใหญ่ล่ะ พวกกากอยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ดาวกระจายมันปาไม่เข้านะครับ ใช้ธนูโดดยิงครับผม โดดยิงโดดยิงไปเลยครับ กากอยเนี่ยค่อนข้างแพ้ธนูนะครับ ถ้าเกิดโดนไปเนี่ยก็คือแขนขาขาดได้เลยครับ วิธีที่สองก็คือ Flying Swallow หรือว่าท่ากระโดดฟันหนักแบบพุ่งฟันอย่างนี้นะครับ อาวุธบางอันกดได้ บางอันก็กดไม่ได้นะครับผม คือปกติเราก็จะกด Wind Run แล้วก็ฟันเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดต้องการความแม่นยำหรือว่าปลอดภัยมากขึ้นเนี่ย อาจจะเพิ่มดาวกระจายเข้าไปก่อนกดปุ่มฟันหนักก็ได้นะครับ มันจะเป็นแบบ Wind Run ดาวกระจายแล้วค่อยกด Flying Swallow ท่านี้มันดีมากๆ คือว่ามันทำ damage ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยศัตรูมันจะบล็อกได้นะครับผม แล้วก็ทำ damage ค่อนข้างจะเบานะครับ โดยเฉพาะบอสเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นการหลบหนีหรือว่าเป็นการพุ่งเพื่อจะอ้อมหลังอะไรแบบนี้ซะมากกว่าในช่วงท้ายๆนะฮะ วิธีที่สามก็คือ Wind Run แล้วก็เหยียบหัวศัตรูนะครับ ก็คือกด Wind Run แล้วกดปุ่ม X กระโดดบนหัวศัตรูเนี่ยมันก็จะเป็นการเหยียบหัวแล้วก็อ้อมหลังมานะครับ มันทำให้ศัตรูเนี่ยมันชะงักนิดนึง แล้วเราก็จะทำ damage ข้างหลังศัตรูได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างก็คือว่ามันทำให้เราหนีมาจากตำแหน่งที่เราเสียเปรียบได้ เช่นบางทีเราโดนศัตรูต้อนจนมุมเงี้ย เราก็เหยียบหัวออกมาจากพื้นที่ว่างได้ครับ วิธีที่สี่ก็คือ Guillotine Throw หรือว่าการขว้างศัตรูนะฮะ อันนี้ดีมากๆนะครับ ก็คือว่าเวลาเราโดดหาศัตรูเนี่ยให้เรากดปุ่มฟันเบาหรือว่ากดปุ่มกระโดดพร้อมกันนะครับ จะเป็นการทุ่มศัตรูออกไปวงนอกนะฮะ มันดียังไงครับ ก็คือเกมนี้เราต้องการฆ่าศัตรูแบบ หนึ่งหนึ่ง ดีกว่า เราไม่อยากโดนลุมใช่ไหมครับ บางทีเราอาจจะอยากฆ่าศัตรูที่เป็นตัวสำคัญ อย่างเช่นตัวนักเวท หรือว่าตัวที่มันแบบยิงบาซูก้าอย่างเงี้ย เราลากมันออกไปข้างนอกได้ด้วยการกดปุ่มทุ่มออกไปครับผม แล้วก็ตามไปฆ่ามันทีละตัวทีละตัวอย่างนี้นี่เองครับ แล้วก็ศัตรูที่มันเสียหลักมันล้มลงนอนอย่างเงี้ย เรามีโอกาสที่จะตัดแขนตัดขามันได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองนะครับ และก็มันดีมากๆเลยกับตัวละครผู้หญิงของเรา เช่นโมมิจิหรือว่าอายาเนะนะครับ พวกนี้เจอศัตรูเป็นนักเวทเยอะมากๆ เราจับมันทุ่มนะฮะ แล้วก็ฟันไล่เรียงตัวได้เลยครับ เอามา เรื่องต่อมาก็คือ Ultimate Technique หรือว่า UT นั่นเองครับ ริวเนี่ยเวลากดปุ่มฟันหนักค้างไว้เขาจะชาร์จการโจมตีได้สองระดับก็คือสีฟ้ากับสีแดงนะครับ พอปล่อยออกไปเนี่ยจะเป็นท่าฟันที่แบบอลังการตัดแขนตัดขาศัตรูได้อย่างดีมากๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราเห็นศัตรูเนี่ยมันวิ่งมาแต่ไกลนะครับผม เราก็ยืนชาร์จรอโจมตีได้เลยครับ วิธีการชาร์จ UT ได้เร็วขึ้นเนี่ยก็คือการดูด Essence หรือว่าไอ้ลูกกลมๆสีเหลืองสีฟ้าสีแดงเข้ามาหาเขานะครับ ดูดสีเหลืองสองลูกก็จะชาร์จได้เป็นระดับสีแดง ดูดสีฟ้ากับสีแดงอย่างละลูกเนี่ยก็คือเต็มสีแดงได้ทันทีนะครับ แต่ว่าการยืนดูดอ่ะมันช้านะครับ วิธีการที่จะ cancel animation การดูดเนี่ยก็คือว่าทุกครั้งที่ริวมีการโดดลงมาแตะพื้นนะครับผม ถ้าเกิดเรากดชาร์จเนี่ยเขาจะมี animation การชาร์จที่มันเร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับ และจะดูด Essence ทันที เพราะฉะนั้นพอเราฆ่าศัตรูได้หรือว่าเห็นลูก Essence มันลอยอยู่นะครับ ให้เราทำการดอง Essence ไว้ก่อนด้วยการกดปุ่มบล็อกค้างไว้นะครับ การกดปุ่มบล็อกค้างไว้เนี่ย Essence มันก็จะลอยอยู่กับที่ไม่วิ่งเข้ามาหาตัวเรานะครับ จากนั้นเราค่อยโดดออกมานะครับ แล้วก็ดูด Essence วนกลับไปโจมตีใหม่นะครับ เราก็จะได้สุดยอด combo loop ของเกมนี้นะครับ ก็คือการ spam Ultimate หรือว่า UT นั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับ เจอศัตรูเป็นกลุ่มเดินมาแล้ว ผมก็จะฆ่าตัวหนึ่งก่อนด้วยคอมโบอย่างเช่นอิซุนะ drop เพื่อการันตีว่า หนึ่ง ตัวตายแน่นอนนะครับ ผมก็จะบล็อกค้างไว้โดดออกมานะครับ ดูดอาจจะเป็นขั้นหนึ่งขั้นสองก็ได้ แล้วก็วนกลับไปใหม่นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะการันตีว่ามันต้องมีตัวหนึ่งตายแน่นอนในคอมโบนั้นนะครับ เราก็จะโดดออกมา แล้วก็ชาร์จใหม่วนกลับไปกลับมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ NINPO ครับหรือว่ามหาเวทนินจาครับนินจาคาถาโอโหเฮนะครับมีท่าไฟมีท่าลมมีท่าฮาโดเคนฮาโดเคนยิงนะฮะแล้วก็มีท่านกรอบตัวเรานะครับผม NINPO เนี่ยมันอัปเกรดยังไงนะครับเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยการที่จะไปหาหินสีม่วงๆนะครับมากดอัปเกรดพออัปเกรดเป็นเลเวลสามเนี่ยท่าของเรามันก็จะแรงขึ้นนะครับข้อดีของ NINPO คือมันทำ damage แรงและมีโอกาสที่พอฆ่าศัตรูได้จะ drop essence สีฟ้าหรือสีแดงโอกาสเยอะขึ้นนะฮะทีนี้อะไรควรจะอัพก่อนผมแนะนำว่าเวทไฟเนี่ยควรจะอัพก่อนเลยลองมาจะเป็นเวทลมนะครับเวทไฟเลเวลสามเนี่ยมันจะล็อกศัตรูได้สามตัวนะครับพวกบอสเนี่ยชอบมีศัตรูเป็นลูกน้องสามตัวพอดีเลยเอาเวทไฟจัดการลูกน้องแล้วค่อยฆ่าบอสต่อครับเวทลมเนี่ยมันเอาไว้ตัดแขนตัดขาศัตรูได้ถ้าเกิดเจอศัตรูแบบเยอะๆอย่างเช่นพวกหุ่นยนต์หรือว่าตัวละครที่มันแบบฆ่ายากๆนะครับใช้เวทลมเนี่ยตัดแขนตัดขามันแล้วค่อยไป finishing ได้นะครับส่วนฮาโดเคนเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับมันใช้ได้ดีเวลาเจอศัตรูตัวเดี่ยวๆตัวใหญ่พวกแมงมุมยักษ์หรือว่าหุ่นยนต์อย่างเงี้ยเราเอาฮาโดเคนยิงอะ damage แรงมากๆนะครับแล้วก็บางทีอยู่ในที่แคบเนี่ยเอาฮาโดเคนยิงเข้าไปเลยครับยิงทะลุ สี่ห้า ตัวก็ได้เหมือนกันนะครับ มาถึงเรื่องอาวุธนะครับเกมนี้อาวุธเยอะมากแล้วก็แต่ละอย่างมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเหมาะกับศัตรูแต่ประเภทไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ว่าอาวุธที่ผมแนะนำให้ใช้แล้วก็อัปเกรดก่อนเลยก็คืออาวุธพลองนะครับพลองเนี่ยเป็นอาวุธที่ได้มาตั้งแต่ chapter หนึ่งเลยแล้วก็ดีมากๆนะครับอัปเกรดไปเลยครับสองหรือว่าสามไปเลยก็ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าพลองเนี่ยมันเข้าถึงอิซุนะ drop ได้ง่ายกว่าอาวุธอื่นมากๆครับกดกระโดดฟันสองครั้งกดฟันหนักนี่คือติดอิซุนะ drop แล้วนะครับ แล้วก็พลองเนี่ยคอมโบงัดขึ้นนะครับผมฟันเบาฟันหนักแล้วก็อิซุนะ drop เนี่ยมันเป็นอะไรที่งัดศัตรูเร็วขึ้นมากๆเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดเจอศัตรูที่งัดได้เนี่ยเอาพลองออกมาเลยครับไม่เว้นแม้กระทั่งบอสนะครับถ้าเจอบอสตัวไหนที่งัดลอยอากาศได้เอาพลองมาสู้เลยครับเราสามารถที่จะ loop บอสแบบอิซุนะ drop รัวๆจนบอสทำอะไรไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดเจอศัตรูที่เราจับทุ่มไม่ได้นะครับก็ใช้ท่าอิซุนะ drop เหมือนเดิมแต่ว่าเราจะใช้เป็นการฟันลงแทนอย่างเงี้ยท่านี้เป็นท่าที่ damage แรงมากๆนะครับผมแล้วก็ตัดศัตรูได้ดีด้วยคือถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกนะครับกดท่านี้อย่างเดียวก็ได้ครับ คอมโบที่ดีอันหนึ่งก็คือเดินหน้าฟันนะครับท่านี้จะเอาพลองแทงแล้วก็ตัดแขนตัดขาศัตรูได้ดีมากๆท่าหนึ่งเลย อีกอย่างที่ดีมากๆของพลองก็คือ ยู ที ของมันนั่นเองนะครับ คอมโบของพลองเนี่ยให้เราควงอนาล็อกหนึ่งรอบแล้วกดปุ่มฟันหนักนะครับผมมันจะเป็นการชาร์จแล้วก็ตีเป็นวงๆแบบนี้นะครับท่านี้เป็น ยู ที ที่แรงมากๆเอาไว้ใช้ฆ่าศัตรูแบบเป็นกลุ่มได้ดีด้วยและก็ถ้าเกิดใครจะไป Challenge Tag Mission นะครับหรือว่าภารกิจคู่เนี่ยตอนท้ายเกมนะครับผมให้เอาพลองมาเลยครับเพราะว่ามันใช้ผ่านด่านบางด่านได้แบบโคตรดีมากๆผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีพลองเนี่ยผมแพลทินัมไม่ได้แน่นอนครับ อาวุธต่อมาก็คือดาบคู่นั่นเองนะครับถามว่าดาบคู่มันดียังไงนะครับเป็นอาวุธที่ฆ่าบอสได้ดีมากๆนะครับคอมโบที่แนะนำเนี่ยก็คือจะเป็นคอมโบกดเดินหน้าฟันอย่างนี้ครับ เดินหน้าฟันเดินหน้าฟันแบบนี้นะครับเป็นคอมโบที่แรงมากๆแล้วก็มี ดี พี เอส ที่สูงมากๆแรงมากๆนะครับและให้เราฝึกใช้กับการขว้างดาวกระจาย Cancel Animation นะครับเราจะได้ท่าสังหารบอสที่มีประสิทธิภาพมากๆอีกท่าคือท่าควงดาบนะครับผมก็คือว่าให้หมุนอนาล็อกหนึ่งรอบกดปุ่มฟันหนักนะครับเขาจะโดดหมุนแบบนี้นะครับท่านี้ข้อดีคือว่าริวจะมีความเป็นอมตะนะครับผมหรือว่ามีเฟรมอมตะระหว่างการใช้ท่านะครับทำให้เราหลบการโจมตีของบอสแล้วก็สวนกลับได้แบบง่ายๆเลยครับผมใช้ได้ดีมากโดยเฉพาะ Tag Mission นั่นเองครับ อันที่สามคือ Dragon Sword นะครับดาบแรกของเรานั่นเองก็คือมันดีที่ว่ามันเป็นดาบ basic นะครับคอมโบมันง่ายเราคุ้นมือนะครับผมแล้วก็ถ้าโดดฟันหรือว่า Flying Swallow เนี่ยมันอัปเกรดแล้วมันพุ่งได้หลายรอบอ่ะเราก็จะเข้าหาศัตรูได้ง่ายเป็น basic นะครับแล้วก็ ultimate มันแรงมากๆยิ่งท้ายเกมมันยิ่งแรงนะครับโดย ยู ที ที่มันดีนะครับจะเป็นท่าควงอนาล็อกแล้วก็ปุ่มชาร์จฟันนะครับอ่าจะเป็นท่าฟันหมุนแล้วก็แยกร่างฟันเนี่ยท่านี้แรงสุดๆครับคอมโบแนะนำเนี่ยก็จะเป็นท่าเหมือนเดิมครับผมเบาๆหนักเบาๆหนักแล้วก็ cancel ด้วยการปาดาวกระจายครับ อาวุธที่สี่ที่ผมชอบนะครับก็คือเคียวนั่นเองครับเคียวเนี่ยมันสู้กับศัตรูที่เป็นตัวใหญ่ๆหรือว่าตัวหนาๆนะครับมันตัดแขนตัดขาได้ค่อนข้างดีพวกหมาป่ากากอยหุ่นยนต์อะไรแบบนี้นะครับคอมโบแนะนำคือโดดฟันหนักครับตัดแขนตัดขาได้ดีแล้วก็ทำ damage ได้ดีปลอดภัยด้วยครับเพราะว่าอยู่บนอากาศแต่ที่ดีมากๆเลยเนี่ยก็คือถ้าเกิดนะครับท่านผู้ชมไปเจอศัตรูที่มันหลบเก่งๆหลบเก่งมากๆนะครับให้ใช้ ยู ที ชาร์จยิงมัน ยู ที ขั้นสองเพราะว่าเคียวชาร์จเนี่ยไม่มีอะไรที่มันหลบแบบหลบได้นะครับผมโดนตลอดอ่ะอย่าลืมนะครับ ชิ้นที่ห้าคือกรงเล็บนะครับผมแปลกใจมากว่าถ้าเดินหน้าฟันหนักนะครับกดเดินหน้าฟันหนักเนี่ยมันจะเป็นท่าสไลด์และมันทำให้ศัตรูแขนขาขาดได้ดีอีกแล้วครับผมเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ค่อนข้างเร็วนะครับอีกท่านึงคือท่ากระโดดฟันนะฮะมันจะเป็นท่าเหมือนอิซุดะ drop แต่ว่ามันงัดศัตรูได้ค่อนข้างเร็วครับผมโดดเตะแล้วก็ขึ้นไปงัดจับทุ่มลงมา อันที่หกคือทอนฟาครับอันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่า ยู ที ของทอนฟาเนี่ย damage มันแรงจัดๆเลยครับบางทีอาจจะเอามาใช้สู้กับศัตรูที่เป็นแบบตัวเดียว ตัวใหญ่หรือว่าบอส mini boss อย่างเงี้ยก็โอเคเหมือนกัน คอมโบที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นเดินหน้าฟันหนักนะครับ กดหน้าฟันหนัก สอง ครั้ง มันจะเอาทอนฟากระทุ้ง สอง ครั้งตึ้งๆอย่างเงี้ยนะครับ กดเว้นจังหวะด้วยนะครับผมมันจะทำให้เราแบบ stun lock บอสบางตัวได้เลยนะครับ แล้วก็ศัตรูบางตัวเนี่ยมันแทบจะชะงักออกมาไม่ได้เหมือนกันครับ และนี่คืออาวุธที่ผมชอบใช้บ่อยๆนะครับ ใครมีอะไรเสริมก็เสริมได้เลยนะครับ แต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาคืออาวุธระยะไกลหรือว่าธนูนะครับ ผมลืมพูดไปว่าธนูเนี่ยเวลาเราเอาออกมานะครับผม ถ้ายิงปกติอะริวจะยิงช้ามากๆนะครับ ให้เราทำการเดินก่อนแล้วค่อยยิงนะครับผมริวก็จะมีการยิงที่มันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ธนูเนี่ยก็คือเอาไว้ยิงพวกไอ้พวกถือบาซูก้านะครับหรือว่าไอ้พวกตัวบินๆอย่างเช่นกากอยเนี่ยจะดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากดโดดยิงเนี่ยก็จะเป็นการยิงที่ค่อนข้างแรงนะครับผมขัดจังหวะศัตรูได้เหมือนกันครับ มาพูดถึง chapter ของสาวๆของเราบ้างนะครับโมมิจิเรเชลอายาเนะเนี่ยแจ่มๆนะครับเฮ้ยไม่ใช่นะครับเก่งมากๆนะครับผมก็คือว่าเรเชลเนี่ยเธอเก่งโดยการใช้ปืนมากๆครับผมเล็งปืนยิงไปเป็น อาร์ อี อาร์ อี Gaiden เลยนะครับเราจะทำให้ผ่านภารกิจของเธอได้ง่ายมากๆแต่ว่าถ้าใครเล่นโหมด Chapter Challenge เนี่ยอย่าลืมใช้ UT นะครับผมมันจะได้แต้มให้มันถึงคะแนน Master Ninja นะครับแต่ถ้าเกิดเล่นโหมดปกติก็เอาปืนกลยิงผ่านไปได้เลยนะครับ โมมิจิเนี่ยมีจุดเด่นก็คือว่าเธอโดดแล้วก็ชาร์จ ulti ได้นั่นเองนะครับก็คือว่าเราจะมี loop combo คือว่าฆ่าศัตรูหนึ่งตัวนะครับแล้วก็โดดขึ้นไปชาร์จ ulti แล้วก็ลงมาขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เรื่อยๆครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเลยนะครับและก็โมมิจิเนี่ยอย่าลืมว่าเราควรใช้ท่า Guillotine Throw หรือว่าการขว้างศัตรูด้วยอาจจะทำให้เราไปหาตัวนักเวทจับมาฆ่าได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอายาเนะเนี่ยเธอมีความโดดเด่นก็คือว่าเธอมีมีดที่คมมากนะคอมโบสี่เหลี่ยมของเธอเนี่ยตัดแขนตัดขาศัตรูได้ดีมากๆนะครับและก็มีการใช้ท่า ultimate ของเธอเนี่ย คือการันตีเลยว่าศัตรูจะต้องแขนขาขาดแน่นอนเพราะฉะนั้น ulti บ่อยๆนะครับและก็ Flying Swallow นะครับหรือว่าการโดดสามเหลี่ยมของเธอเนี่ยอันนี้ก็คมเช่นกันนะครับโดดผ่านไปผ่านมาหัวขาดแล้วก็จับทุ่มอะไรได้ปกติเลยนะครับของพวกสาวๆเนี่ยก็จะแนะนำได้ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ลองไปศึกษา moveset ของบอสเอานะก็จะผ่านได้แบบไม่ยากนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ skin ตัวละครปลดล็อกยังไงนะครับผมก็จะมีเงื่อนไขบอกอยู่แล้วนะครับภายใต้ข้างล่างชุดเลยนะฮะเช่นจบ mission ระดับ Master Ninja ให้หมดทุกด่านจบ tag mission สิบ mission หรือว่าจบระดับความยากหนึ่งรอบอะไรแบบนี้นะครับส่วนของสาวๆเนี่ยก็จะเขียนไว้เลยว่าให้เราไปเล่นโหมด Chapter Challenge นะแล้วก็ไปจบ Chapter ที่ สิบ ให้ได้ระดับ Master Ninja ก็จะปลดล็อกอะไรแบบนี้นะครับของริวเนี่ยมีอยู่สี่ชุดแล้วก็สาวๆเนี่ยมีคนละสามชุดนะครับผมก็ลองไปปลดล็อกกันดูครับเท่านี้น่าจะ cover เรื่องของการผ่านเกมแล้วนะครับผมหรือว่าเคลียร์รอบแรกแล้วนะครับทีนี้สำหรับคนที่อยากรู้ว่าการแพลทินัมเกมนี้มันยากหรือเปล่านะครับผมให้คะแนนไปเลยครับประมาณเก้าคะแนนเต็มสิบเรียกได้ว่ายากมากๆนะครับมันยากเพราะว่ามีความท้าทายอะไรให้ทำบ้างหนึ่งเลยก็คือมี Tag Mission ครับผม Tag Mission เนี่ยก็คือว่าเราต้องผ่านภารกิจทั้งหมดสามสิบห้าภารกิจนะครับซึ่งยากมากๆครับผมต้องหา trick ช่วย ในการเล่นเยอะมากๆเลย แล้วก็อย่างที่สองคือว่าเราต้องเล่นจบให้ได้ แปด รอบนะครับ ก็คือว่าเกมเนี่ยมันนับถ้วยแยกกันหมดอ่าเราจะเล่นระดับยากสุด แล้วก็ปลดล็อกถ้วยที่เหลือไม่ได้นะครับ ต้องเล่นผ่านทุกระดับความยากนะครับ Easy Normal Hard Very Hard Master Ninja ต้องครบหมดทุกด่านนะครับทุกทุกรอบด้วยนะครับ และไม่พอนะครับผมเราต้องไปเล่น Chapter Challenge อีก ก็คือว่า Chapter Challenge เนี่ยเราต้องมาทำคะแนนในโหมดนั้นนะครับผมให้ได้ถึงกำหนดถึงระดับ Master Ninja ถึงจะผ่านได้นะฮะต้องเล่น Chapter Challenge ทุกระดับความยากอีกรอบนึงอ่า Easy อ่า normal hard very hard Master Ninja อีกรอบนึงให้ครบนะครับ สรุปแล้วจบ แปด รอบถึงจะ Platinum ได้นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นถ้วยที่มีทั้งความยากและก็ต้องทดสอบความอึดด้วยนั่นเองครับ ระยะเวลาการเก็บ Platinum เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเคยเล่นมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่านะครับ เคยมีคนเก็บได้ ห้าสิบห้า ชั่วโมงก็มีเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ฝีมือผู้เล่นล้วนๆเลยครับ ทีนี้คนถามผมเยอะมากเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ผมเล่นเกมนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าผมอาจจะไม่ถนัดเกมแอคชั่นนะครับ ผมบอกเลยว่าเล่นได้นะครับผมเพราะว่าเกมมีระดับความยากเหมาะสมกับผู้เล่นแล้วนะครับ เราเล่นแบบโหมดฮีโร่ก็ได้นะครับ โหมด normal easy ก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เล่นเกมนี้มากๆ เพราะว่ามันเป็นเกมแอคชั่นที่สนุกมากๆ เป็นตำนานแบบแท้จริงอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ คิดว่าทุกคนควรจะเล่น และอีกอย่างคือว่าเอามาซ้อมมือก่อนรอภาค สี่ ก็ไม่เสียหายเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมาคือว่าถ้าเกิดคนจะท้าทาย Tag Mission เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ Tag Mission เนี่ยมันเป็นภารกิจที่เราลงกับ เอ ไอ เท่านั้นนะครับ สอง คน โดยไม่สามารถจะให้คนอื่นมาจอยเล่นได้นะครับ เป็นภารกิจที่เราต้องผ่านทั้งหมด สามสิบห้า mission แต่ละระดับไปเรื่อยๆเลยนะครับ ความยากเนี่ยจะอยู่ที่ระดับอ่า Master Challenge นะครับผม ส่วน Ultimate เนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะถ้าเกิดเรารู้วิธีการผ่านนะครับ ทีนี้ Tag Mission เนี่ยมี trick การผ่านยังไงครับ แน่นอนครับผม trick ก็คือว่าไปลองดูเทคนิคของเวอร์ชันเก่าๆนะครับ มันยังใช้ได้อยู่เสมอนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามผมเนี่ย trick ที่ผมพอจะแนะนำได้ก็คือว่า เอ ไอ ที่เทพๆเนี่ยก็คือ Rachel ครับผม Rachel เป็น เอ ไอ ที่เทพเก่งมากๆนะครับผม ช่วยเราได้ดีมากๆ ส่วนริวเนี่ยเราก็จะบังคับอยู่แล้วนะครับผมเป็นตัวละครที่ใช้พวกดาบคู่หรือว่าใช้พลองในการปราบบอสนะครับ อีกอย่างนึงคือว่าเทคนิคการสลับตัวนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเราเจอบอสหรือว่าตัวต่างๆที่มันจับเราทุ่มนะครับ ให้เราสลับไปอีกตัวหนึ่งอ่าก็จะเป็นการลด damage ที่เราจะโดนจับทุ่มได้นั่นเองนะครับผม ส่วนการเล่นเนี่ยแนะนำใช้ริวดาบคู่นะครับท่าดีๆเช่นเดินหน้าฟันที่ผมบอกหรือว่าท่าควงหลบนะฮะรวมไปถึงเลเชลเนี่ย UT ใช้ฆ่าบอสบางตัวได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ปืนของเลเชลอะสามารถที่จะผ่านบางด่านได้โดยแบบยิงปืนรัวๆก็ผ่านได้เหมือนกันครับ สุดท้ายคือ Chapter Challenge นะครับ Chapter Challenge เนี่ยคือด่านที่เอามาให้เรา replay เล่นอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ โดยเราจะต้องเก็บคะแนนเล่นให้ได้ Master Ninja ถึงจะปลดล็อกถ้วย Platinum ได้นะครับ ทีนี้การเก็บคะแนนคืออะไร เราต้องเล่นโดยการใช้พวก UT บ่อยๆนะครับผมเพื่อเก็บแต้มและก็ฆ่าศัตรูหรือว่า finishing ศัตรูเนี่ยให้ได้บ่อยๆเช่นกันมันจะมีแต้มพิเศษมาให้นะครับรวมไปถึงการฆ่าศัตรูหลายตัวพร้อมกันใช้ NINPO ฆ่าศัตรูพร้อมกันนะครับผมก็น่าจะทำให้ได้ Master Ninja แล้วส่วนด่านที่ติดปัญหาเนี่ยจะเป็นด่านที่ สิบเจ็ด นะครับผมด่านนี้มีปัญหากันหลายคนนะครับผมจบแล้วไม่ได้คะแนน Master Ninja เพราะอะไรครับผมเพราะว่าเราฆ่าศัตรูอาจจะไม่ครบนะครับแนะนำว่าให้ฆ่าศัตรูทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นปลากระโห้ปลาทองนะฮะหรือว่าพวกลูกน้องของบอสฆ่าให้หมดนะครับแล้วก็ฆ่าศัตรูในหีบด้วยพวกปลาหมอคางดำในหีบครับก็ฆ่าด้วยนะครับเราจะได้แต้มการฆ่าศัตรูที่เยอะขึ้นเช่นกันนะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับกับไกด์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเอามาให้รับชมรับฟังกันนะครับผมแน่นอนครับผมว่ามันมีอะไรที่มันตกหล่นอยู่แน่นอนนะครับผมเพราะว่านี่คือเท่าที่ผมพอจะนึกออกตอนนี้เพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างลึกพอสมควรมีระบบเทคต่างๆอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรจะเพิ่มเติมนะครับสามารถจะพิมพ์คอมเมนต์มาเสริมได้เลยนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะได้ความรู้ในการเล่นที่มากขึ้นครับอย่างที่บอกนะครับเกมนี้เป็นเกมแอคชั่นที่น่าจะดีที่สุดเกมหนึ่งที่ผมเคยเล่นมาตลอดการเล่นเกมก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ภาคสี่เนี่ยมันใกล้จะออกแล้วคนที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยแนะนำว่ามาเริ่มภาคนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าหลายอย่างอ่ะมันถูกปรับมาให้มันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็กราฟิกอ่ะมันก็พัฒนาขึ้นมากพอสมควรเลยและก็ซ้อมมือเพื่อรอภาคสี่ก่อนก็ไม่เสียหายนะครับผมโอเควันนี้ผมมาลิสนะครับลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่ในไกด์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกมถัดไปแน่นอนนะครับผมก็ฝากติดตามกันไว้เลยนะครับมาพร้อมกับสาระความรู้เหมือนเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ